จังหวัดพะเยาประกอบพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช้าวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดพะเยาได้มีการประกอบพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเริ่มตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา นายไมตรีอินทุสุต ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิ สมาคม และประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบห้า รูป พร้อมปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน ห้าแสนแปดสิบห้า ตัว ที่หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ริมกวานพะเยา จากนั้นในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้นำข้าราชการและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พร้อมทั้งกล่าวนำราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และจากนั้นร่วมกันร้องเพลง พ่อแห่งแผ่นดิน และเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานมอบเกียรติบัตร เกียรติคุณแก่พ่อที่มีคุณสมบัติสมควรได้รับการยกย่องเป็นพ่อตัวอย่างจังหวัดพะเยา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน ห้า รายได้แก่ ร้อยตำรวจเอกทองคำสุวรรณศักดิ์ นายออกเผ่าตะใจ นายปริญญาบุญมี นายสมหมายปันนา และนายจรัญวงแพทย์ ส่วนรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้แก่ นายบุญดีสองคำชุม อำเภอเมืองพะเยา และนายบุญธรรมมีหลาย อำเภอเชียงคำ ซึ่งได้เดินทางไปรับเกียรติบัตรและโล่ในงานวันพ่อแห่งชาติ ณ อาคารสวนพรกรุงเทพแล้วในวันนี้